มวยไทยเจ็ดสี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า นาที คู่ที่หนึ่งพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ ดีเซลเล็ก ชอโคยูฮะอีซูซุ มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างเตี้ยสั้น ฝีมือดี ครบเครื่อง เตะหนักทั้งซ้ายและขวาออกได้แม่นยำและรวดเร็ว เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ ปลายแรง ต้นต้นไม่โดนนับโดนน็อก ปลายปลายมั่นคงกว่า จะชนะ ถุงเงิน นายกเอท่าศาลา มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างสูงยาว ฝีมือครบเครื่อง หมัดหนัก ศอกคม เตะขวาได้ดีอาวุธมวยหนักแรงทุกลูก คล่องแคล่ว ว่องไว อาวุธมวยหลากหลาย แต่สภาพร่างกายมองว่าเป็นรอง บทเบียดกันไปมีแผ่วได้ คู่ที่สองพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์ เพชรนาเคียน เกียรติเจริญชัย มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง หมัดออกได้รวดเร็วเตะขวาได้แม่นยำ คล่องแคล่ว ว่องไว เข่าในเหนียวแน่น มีขวางหน้า ดันแทงดันเสียบ อาวุธมวยหลากหลาย เหลี่ยมมวยดี จะชนะ เพชรลูกยอด ลูกหัวสำโรง มวยจังหวะเตะต่อย ฝีมือดี ครบเครื่อง ถนัดขวา มีแข้งขวาออกได้รุนแรง และแม่นยำ เข่าในพอได้ปล้ำรัดมัดตีสู้ แต่ทีต่อที ความหนักแรงยังมองว่าเป็นรอง โดนหนักๆมีแผ่วได้ คู่ที่สามพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ เพชรสำโรง ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ มวยจังหวะเตะต่อย เข่าในอาชีพ เหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีเก่ง บูดุดัน เปิดเกมเดินหน้าท้าชนตลอด แข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ ปลายแรง แต่เสียเปรียบรูปร่าง ฝีมือเป็นรอง เหลี่ยมมวยเป็นรอง จะแพ้ รุ่งราวี นายกเอท่าศาลา มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างสูงยาวกว่า ถนัดขวา ฝีมือดี มีลูกเตะขวาสกัด เข่าในเหนียวแน่น ล็อกรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง เหลี่ยมเชิงมวยดีกว่า ได้เปรียบรูปร่าง คู่ที่สี่พิกัดน้ำหนัก หนึ่ง ร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ หยกวิทยา เพชรสี่หมื่น มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง เตะได้ทั้งซ้ายและขวา เข่าในเหนียวแน่น ล็อกรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง อาวุธมวยหลากหลาย กระดูกการผ่านมวยดีกว่า เหลี่ยมมวยเหนือกว่า จะชนะ หนึ่งล้านเล็ก จิตรเมืองนนท์ มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างสูงยาว เตะซ้ายหน้าได้ดี เข่าในเหนียวแน่น ล็อกรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ ปลายแรง แต่เหลี่ยมมวยเป็นรอง เดินเข้าหาคู่ชกมีโอกาสโดนแข้งก่อน